หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ให้มีความรู้สึกสบาย ทำตัวของเราให้สบายสบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะ อย่างเบาๆ สบายๆ แล้วก็นึกถึงบุญที่ เราทำผ่านมาเนี่ย นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ มารวมเป็นดวงบุญใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย มีความสว่าง อย่างน้อยก็เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แล้วก็สว่างเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะ ในกลางดวงบุญจะเป็นบุญญาธาตุ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จ ในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า บุญญาธาตุที่กลั่นมาจาก การทำความดี ทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม ที่ เราได้ ให้วัตถุทาน จนกระทั่ง ให้วิทยทาน อภัยทานธรรมทานเป็นต้นนะจ๊ะ ทุกๆบุญเลย ศีลที่เรารักษา ภาวนาที่เราเจริญคือฝึกใจหยุดนิ่ง กับบุญที่ อยู่ในบุญญกิริยาวัตถุสิบประการ เช่น ชวนคนมาทำความดี เป็นต้น หรือทำความเห็นให้ตรงต่อหน้าพระนิพพาน บุญนี่แหละเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา จะติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ทุกกายเลย ทั้งกายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์ละเอียดภายใน กายทิพย์พรหมรูปพรหมกระทั่งถึงกายธรรม ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ที่มีความใสความบริสุทธิ์โตใหญ่แตกต่างกันไป เช่นดวงบุญที่อยู่ในกายมนุษย์หยาบของเราเนี่ย เวลามาเกิดแล้วก็มาพร้อมกับดวงบุญนี้ เป็นกายละเอียด เมื่อผ่าน ครรภ์บิดามารดาออกมาเป็นกายมนุษย์ ดวงบุญก็จะปรุงแต่งให้ เรามี สมบัติ ติดมาด้วยตั้งแต่รูปสมบัติ ที่รูปกายที่ ที่เราได้มานี่แหละตามกำลังแห่งบุญ ถ้ามีวิบัติเจือก็แม้เป็นกายมนุษย์หยาบก็ จะพิกงพิการอะไรอย่างนั้นเป็นต้น ถ้าได้รูปสมบัติที่ ที่ดี ก็จะได้สมส่วนไม่ว่าเป็นชายหรือหญิง แข็งแรง โรคน้อยอายุยืนยาว มีวรรณะ ผ่องใสอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เป็นรูปสมบัติ มีกำลัง อายุวรรณะสุขะพละนั่นแหละ ลงมาชุมอยู่ในรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติก็ ตั้งแต่อาหารหวานข้าวเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย ทรัพย์สินเงินทอง พวกพ้องบริวารยารักษาโรคลาภยศสรรเสริญอย่างนี้เป็นต้น และคุณสมบัติ ก็คือดวงปัญญา ที่สอนตัวเองได้ มีความรู้ดีความสามารถดีความประพฤติดีเป็นต้น เปรื่องปราดแทงตลอดในศาสตร์ทั้งปวง ทั้งทางโลกทางธรรม ก็จะติดมากับกายมนุษย์หยาบนี่แหละ เป็นชนกกรรม คือนำเราไปเกิดตามกำลังแห่งบุญ ถ้าเราสั่งสมบุญตอนเป็นกายมนุษย์ หยาบ บุญก็ติดตรงกลางเนี่ยแหละเป็นดวงใสๆแต่ชนกกรรมนั้นจะค่อยๆหมดไป เนื่องจากเป็นบุญเก่า เหมือนพลังงานที่ จะส่งผลให้เรามีชีวิตอยู่ในโลก มีสมบัติทั้งสามตามกำลังแห่งบุญ ถ้าใช้ไปมันก็หมดไป ถ้าใช้เพื่อเป็นบุญต่อบุญสมบัติต่อสมบัติก็จะมีบุญ ดวงบุญดวงใหม่ มันจะติด อยู่ในกลางกายซ้อนๆกันอยู่ และเมื่อกำลังบุญเก่าหมด ก็หมดอายุไข กำลังบุญใหม่ก็ติดอยู่ในกลางกาย ส่งต่อไปถึง กายมนุษย์ละเอียด เมื่อเดินออกตามฐานต่างๆคำว่าเดินนี่ไม่ใช่แปลว่าก้าวเท้าเดินนะจ๊ะคือเคลื่อน หลุดออกไปตามฐานต่างๆจากฐานที่เจ็ด ไปหก ที่ระดับสะดือ ห้าปากช่องคอสี่เพดานปาก สามก็กลางคักศีรษะ ฐานที่สองที่หัวตา หญิงซ้ายชายขวา ฐานที่หนึ่งก็ปากช่องจมูก หลุดออกไปก็เป็นกายมนุษย์ ละเอียด ก็ไปแสวงหาที่เกิดใหม่ เมื่อไปอยู่ในภพภูมิไหนที่ เหมาะสมตามกำลังแห่งบุญ กายนั้นก็ดับไป มีดวงบุญอีกกายหนึ่งตามภพภูมินั้นก็บังเกิดขึ้นแทน เช่นบังเกิดในเทวโลก จะด้วยวิธีการใดก็ตาม ดวงบุญที่อยู่ในกายทิพย์นั่นแหละ ก็จะเปิดขึ้นใช้ ว่าใช้กันแล้วก็จะได้กาย เป็นทิพย์มีเครื่องประดับพลึบเลย เกิดแล้วโตทันทีจะเรียกว่าโอปปาติกะ มีเครื่องประดับ มีทิพยสมบัติมีวิมานพวกพ้องบริวารอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ก็จะเปิดขึ้นใช้อย่างเนี้ย ก็เนื่องมาจากบุญที่เรา สั่งสมมานะจ๊ะ ตอนเป็นกายมนุษย์หยาบอยู่ จะติดตรงเนี้ยติดอยู่ตรงกลาง เป็นดวงใสๆ ถ้าจะได้นิพพานสมบัติบุญนี้ก็ส่งผลไปถึงกายธรรม บุญอยู่ในกลางกายธรรมก็พลึบขึ้นมา ก็จะดูด เห็นจำพิรู้เราตกศูนย์ไปสู่กายนั้น พลึบเป็นกาย พระอริยเจ้า ตามกำลังแห่งบารมี เช่นเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามี พระอรหันต์อะไรอย่างนี้เป็นต้น มนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติและก็นิพพานสมบัติก็อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ตรึกระลึกนึกถึงบุญนะจ๊ะ ในกลางกาย เป็นดวงใสๆ อย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆประคองไปเรื่อยๆถ้าบุญเกี่ยวกับเรื่องกฐินนี่ จะคิดด้วยตัวเองนะมีกุศลศรัทธาด้วยตัวเอง สอนตัวเองได้บอกตัวเองได้ ชักชวนตัวเองได้เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความคิด พูดและก็ทำด้วยตัวเองกำลังบุญนี้จะแรงกล้ามาก จะไปชวนคนอื่นก็ทำด้วย จะมีบุญที่จะเป็นผู้นำ พอชวนคนทำความดี มี พวกพ้องบริวาร ที่เราชวนมานั้นก็ ก็ตามกำลังบุญที่ชวนมา ต่อมาด้วยความปิติยินดี ปลื้มใจดีใจบุญก็ได้ เต็มที่ ถ้าถวายวัตถุทานไทยธรรมโดยจตุปัจจัย ก็จะมีทรัพย์ ไปตามกำลังแห่งบุญ แต่ประธานก็จะได้เป็นผู้นำ ของชุมชน ตามกำลังแห่งบุญ เช่นแต่เทียบสมัยนี้กับ กำลังบุญส่งเป็นอบต.บ้าง เป็นผู้ว่าบ้าง เป็นปลัดกระทรวง เป็นรัฐมนตรี เป็นนายกอะไรต่างๆเหล่านี้ ตามกำลังแห่งบุญ เป็นพระราชา ในแต่ละยุคสมัย บุญที่เกิด มาเป็นผู้นำชวนคนทำความดี จะมีพรรคมีพวกมีบริวาร สมบัติเกิดขึ้น เพื่อนๆก็จะพลอยเป็นเศรษฐี ไปตามกำลังแห่งบุญ ในเทวโลกก็จะมีบริวารมากมีทิพยสมบัติมาก มีศักดิ์ใหญ่ คือเป็นเทวดาที่ มีบุญ บุญหนักศักดิ์ใหญ่อย่างนั้นแหละ ไปไหนก็จะได้รับความเคารพเลื่อมใส หลีกทางให้ บุญที่เป็นผู้นำที่คิดโดยตัวเอง แต่ถ้า คนอื่นก็ชวนทำแต่ทำเต็มที่ กำลังบุญก็จะหย่อนมันหน่อย แต่จากนายกมาเป็นรองนายก อย่างนี้เป็นต้น แต่ที่ จะไม่ ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตนั้นเป็นไม่มี ก็สั่งสมบุญกันไปอย่างนี้เนี่ย ถ้ามีพรรคมีพวกความสะดวกมันก็มี โดยเฉพาะบุญในกาลทานนะซึ่งปีหนึ่งมีครั้งเดียว เป็นปีที่สนับสนุนให้พระที่ออกพรรษาแล้ว แต่อานิสงส์เต็มที่ตาม พระวินัยนั่นแหละ เราไปทอดกฐินทำให้พระสมปรารถนา เราก็สมปรารถนาด้วย ก็จะมีทรัพย์มาก ได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา แล้วก็มีทุกสิ่งที่ผู้มีบุญในกาลก่อนก็มีกัน ตามกำลังแห่งบุญ การเกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนานี่ ก็จะทำให้ เราได้ ศึกษาเรียนรู้คำสอนจากท่านผู้ที่ ฝึกตนพัฒนาตนจนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ได้รับความรู้จากผู้ที่หมดกิเลสแล้ว ก็จะทำให้เราได้ความรู้ที่แท้จริงสมบูรณ์ ทำให้การดำเนินชีวิตของเราถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์ มีสุขในปัจจุบันและก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามไปด้วย แต่ถ้าไม่ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนา ก็จะได้ความรู้ที่ไม่สมบูรณ์ เป็นความรู้ที่ ถูกต้องน้อยผิดพลาดมาก ความผิดพลาดก็จะทำให้ดำเนินชีวิตผิดพลาด ซึ่งก็จะมีอบายภูมิรองรับอยู่ เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง แต่ถ้าเกิดในร่มเงาพุทธศาสนาแล้วก็ การดำเนินชีวิตจะถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน เพราะว่าทำตามคำสอนของผู้ที่ดำเนินชีวิตถูกต้อง นำใจมาสู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเวลาจะคิดก็คิดถูกต้องพูดถูกต้องทำถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องดีงามก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวเอง นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ถือว่ามีบุญมากในการที่ได้เกิดใน ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ทีนี้จะได้เกิดอย่างนี้ได้ก็จะต้องมีสายบุญกับพระพุทธศาสนา เช่นมาบวช หรือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในฐานะเป็นคฤหัสถ์เป็นญาติโยม อย่างนี้เป็นต้น สายบุญนี้ก็จะเชื่อมโยงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมาเกิดขึ้นที่ไหนนี่ เราก็จะไปเกิดที่นั่น หรือไปเกิดอยู่ใน ความรู้ของพระองค์ท่าน แม้ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ก็ตกทอดมาถึงพระสงฆ์ ซึ่งทรงจำศึกษาเอาไว้เป็นตัวแทนของท่าน ก็เป็นประหนึ่งท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ท่านจะดับขันธปรินิพพานมาแล้วก็ตาม ก็แปลว่าเราก็ปิดอบายให้ตัวเอง เปิดประตูสวรรค์ให้กับตัวเอง มีสุขในปัจจุบัน แล้วก็ จะได้สมบัติทั้งสามดังกล่าวนั่นแหละ ติดไป ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่ง เข้าสู่ พระนิพพาน ถ้ามุ่งไป ที่สุดแห่งธรรมก็จะก้าว เดินทางต่อไป ถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นบุญนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องสั่งสม ทำบ่อยๆ เพราะเราใช้บุญเก่าหมดเปลืองไปบ่อยๆ บุญใหม่ก็ต้องสั่งสมบ่อยๆ เรามีช่วงโอกาสสั่งสมบุญ เฉพาะตอนเป็นกายมนุษย์หยาบเท่านั้น ซึ่งมันในยุคนี้ก็เป็นช่วงสั้นๆ เราไม่ได้มาเกิดในยุคของมนุษย์ที่มีอายุยืนเป็นหมื่นปี หรือหลายหมื่นปี เพราะฉะนั้นช่วงสั้นๆนี่แหละเป็นช่วงสั่งสมบุญ แต่ช่วงเสวยผลบุญนั้นยาวนาน ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน ตามกำลังแห่งบุญ แต่ถ้าเกิดในยุคที่มนุษย์มีอายุขัยสั้น มันก็มีช่วงสั้นในการสั่งสมบุญ การอยู่ในเทวโลกก็จะสั้นกว่า ผู้ที่ได้สั่งสมบุญยาวนานใน สมัยกลับไขขึ้นที่มีอายุยืนยาว นี่ก็เป็นเรื่องที่ เราโชคดีที่มาเกิด อยู่ในร่มเงาพุทธศาสนา ได้ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ ที่ไม่มีในคำสอนของความเชื่ออื่นๆ ดังนั้นการเกิดในร่มเงาของพุทธศาสนานี้ จึงเป็นบุญญาลาภและมีความสำคัญกับตัวของเราอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนก็นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมา ในใจที่ปลื้มปิติยินดี ใจของเราจะได้ใสๆบริสุทธิ์ จนกระทั่งความบริสุทธิ์ปรากฏเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นดวงใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือ ทำให้ดวงบุญนี้ใสในใสหนักยิ่งขึ้น จากการ หยุดใจ ในกลางดวงบุญนั้น คือเราต้องหยุด ในหยุดนิ่ง ในนิ่งกลางดวงบุญนั้น ให้นิ่งในนิ่ง จากนิ่งหลวมๆก็มานิ่งแน่น คือนิ่งอยู่นั้นจนกระทั่งความคิดอื่นดึงใจเราหลุดไปไม่ได้ ใจของเราก็จะได้ใส บริสุทธิ์ อยู่ตรงกลางกาย ดวงบุญยิ่งใสในใสเพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆ สมบัติต่างๆรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน ก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา เร็วขึ้น มีปริมาณมากขึ้น ทั้งปริมาณคุณภาพคุณค่าแรงต่าง เหมือนผู้มีบุญในการก่อนอย่างนั้นแหละ ยิ่งใสในใสใสในใส หนักเพิ่มขึ้นไปอีก ก็ยิ่งมีอานุภาพมากขึ้น โตใหญ่เพิ่มขึ้น ก็ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งขยายดวงบุญไม่มีหยุดยั้ง ดวงบุญจะขยายโตขึ้น ใส ขึ้น จากดวงเล็กๆที่ติดที่กลางกายก็โตขึ้นไปเรื่อยๆ โตขึ้นไป จะปกครองดูแลตรงไหนถ้าดวงบุญครอบครองในเขตนั้นก็จะเป็นใหญ่ในเขตนั้น แต่ดวงบุญโต ท่วมประเทศ ก็จะเป็นใหญ่ ในประเทศ ถ้าท่วมโลกก็ จะเป็นใหญ่ในโลก ถ้าท่วมไปถึงทวีปทั้งสี่ก็จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นดวงบุญใสๆถ้าเลยโตใหญ่กว่านั้นเข้าไปอีก ก็จะเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้า กระทั่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเป็นดวงใสๆแล้วก็จะกลั่นลำดับส่วน ไปเป็นบารมี ที่เราได้ยินบ่อยๆว่ามีบารมีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่คำว่าบารมีนี่เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไร เราก็ต้อง รู้จัก มันจะอยู่ในกลางดวงบุญเป็นจุดกึ่งกลาง ก็จะกลั่น ไปเรื่อยๆ จากดวงบุญโตๆเช่น โตสักคืบหนึ่ง จะกลั่นไปเป็นดวงบารมีสัก ปลายนิ้วก้อยอย่างนั้นนะ ในกว่าบารมีเนี่ย ทั้งสิบทัศสามสิบทัศจะบริบูรณ์ ก็ ต้องสั่งสม เพิ่มพูนไปเรื่อยๆต้องทำเพิ่มไป อย่างนี้มันจะเป็นชั้นๆไป บารมีก็จะกลั่นต่อไปเป็นรัศมี เนี่ยการลำดับส่วนไปเรื่อยๆเป็นกำลังเป็นฤทธิ์เป็นอำนาจเป็นสิทธิเป็นเฉียบขาด เป็นชั้นๆกันไป สิทธิเฉียบขาดก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ทุกอย่าง หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ เป็นตัวของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ ถ้ายังไม่เต็มที่ก็ หย่อนลงมา ถ้าสิทธิเฉียบขาดในเมืองมนุษย์ก็ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ก็จะหย่อนหย่อนกันไปอย่างเงี้ย แต่ทั้งหมดเริ่มจากดวงบุญใสๆนี่แหละจ้ะคือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้กันไป ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นภายหลังจากที่เราทำบุญไปแล้ว ก็ต้องมาตามระลึกนึกถึง แล้วก็ปลื้มใจทุกครั้งว่าเราตัดสินใจถูกแล้ว ที่ เราได้ สั่งสมบุญที่ผ่านมา แม้ทรัพย์ก็จะหามาได้ด้วยความยากลำบาก หรือกว่าจะตั้งกองกฐินขึ้นมาได้ก็ไม่ใช่ง่าย ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยออกเรี่ยวออกแรงอะไรต่างๆเหล่านั้นนะ เราทำได้ใจก็ปลื้ม เวลาทำก็ปิติ ปลื้ม สุขใจ ดีใจ หลังจากทำไปแล้วก็ปลื้มเวลาทำถูกหลักวิชา ในแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ มองออกว่าตรงไหนเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ ไอ้ตรงไหนไม่ใช่ แม้จะทำทั่วไปก็จะต้องรู้ว่าบุญหลักควรจะทำที่ใคร บุญรองถัดลงมาควรทำที่ใคร ไม่อย่างนั้นคำว่าทักขิไณยบุคคล แหล่งแห่งเนื้อนาบุญจะไม่มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแทงตลอดในเรื่องเหล่านี้ ในขณะที่มนุษย์ยังมีกิเลสอยู่ แทงไม่ตลอดความรู้ก็จึงยังไม่สมบูรณ์ เขาจะเห็นเฉพาะที่ ดวงตาเขาเห็นเท่านั้น ดวงตาภายนอกเห็น แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีดวงตาภายใน ธรรมจักขุเห็น รอบตัว ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตในเวลาเดียวกัน ตลอดเส้นทาง เกี่ยวกับเรื่องบุญจะก่อกำเนิดอย่างไรตั้งอยู่อย่างไร จะส่งผลอย่างไรถึงจุดหมายปลายทาง เพราะนั้นท่านก็จะแยกออก ว่าบุญนี่ ต้องทำควร ทำกับใคร บุญที่ควรทำควรทำกับใครกับอะไร ดังนั้นคำว่าเนื้อนาบุญคือ แหล่งแห่งความบริสุทธิ์พลังบริสุทธิ์อยู่ที่ตรงนั้น ท่านก็ จะสั่งสอนด้วย พระมหากรุณาของท่าน รักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างแท้จริงแต่ไม่ปรารถนาอะไรเลย เพราะนั้นนี่พระเจ้าชี้ไปทางไหนว่าตรงนี้เนื้อนาบุญ ให้ไปทำตรงนั้นก่อน ส่วนที่อื่นที่มันไม่ใช่เนื้อบุญก็ทำด้วย จะสงเคราะห์โลกก็ทำด้วยเพราะเราต้องอยู่กับมนุษย์ ต้องเกื้อกูลกัน แต่ต้องรู้ว่า เนื้อนาบุญอยู่ตรงไหน เราก็ทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไป จึงจะสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้ลูกทุกคนตรึกนึกถึงบุญ ว่าเราถูกหลักวิชาแล้ว ทำกับเนื้อนาบุญ ทำกับพระเดชคุณหลวงปู่ที่ผ่านมา ทำกับคณะสงฆ์ตามวัดวาอารามต่างๆซึ่งมีความสำคัญที่เกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนา ทำกับวัดที่กำลังจะล่มสลาย ให้ฟื้นฟูกลับมาใหม่ ที่ เราได้สมมติเรียกว่า กฐินสำริดนั่นแหละ แล้วฟื้นขึ้นมาอีก เหมือนวัดที่กำลังโคม่าเหมือนคนโคม่า ปลุกให้ฟื้นคืนมาใหม่ เป็นที่พึ่งกับมนุษย์และเทวดาใหม่ เป็นที่พึ่งแก่นักบวชแก่บรรพชิตใหม่ บุญเหล่านี้มีอานิสงส์มีอานุภาพอันไม่มีประมาณทั้งสิ้น เทวดาเนี่ยเขามองเห็น เขาชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ บัณฑิตนักปราชญ์ที่เป็นผู้รู้นะมองเห็นก็ชื่นใจ ปิติใจ เนี่ยเราควรนึกถึงบุญอย่างนี้นะจ๊ะนึกไป แล้วก็รวมมาถึงจุดที่เป็นดวงใสๆให้ใจใสๆให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆ